สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับออยอีกแล้วนะคะ วันนี้ออยอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ สาขา1ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ วันนี้ออยมีรถคันนี้มานำเสนอนะคะ Nissan Almera นะคะ Sportech 1.2e นะคะ ปี 2018 ค่ะ ราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ 537,000 บาท แต่เพชรยนต์ของเราขายเพียง 299,000 บาทค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นสุดยอดรถอีโคคาร์เลยค่ะ ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท พนักงานโรงงาน หรือว่าพนักงานขนส่งนะคะ ค้าขายเกษตรกรก็ออกได้ค่ะ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวออยจะพารับชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ ค่ะกระจังหน้าของรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาสวยงามมากๆค่ะ เพื่อให้เหมาะกับรุ่นนี้กับรถคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมไฟหน้ากันต่อเลยค่ะ ค่ะ ไฟหน้าของเขาเป็น multi-reflector แบบฮาโลเจนนะคะ ไฟตัวนี้ค่อนข้างโค้งสวยงามนะคะ ไฟดวงใหญ่สว่างแน่นอนค่ะ ขับบนท้องถนนยังไงก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ล้อของรถคันนี้นะคะ เป็นล้อกระทะ ขนาด 15 ค่ะ แล้วก็ยางตัวนี้เป็นยางปี 2018 ค่ะ นี่คือไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ แล้วก็มือจับเป็นแบบโครเมียมนะคะ คนละสีกับตัวรถค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ได้รับการติดตั้งสัญลักษณ์ Sportech ในด้านท้ายรถค่ะ พร้อมปลอกปลายท่อไอเสียนะคะ แบบโครเมียมค่ะ และยังติดสปอยเลอร์ทรงสปอร์ตให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวออยจะพาไปรับชมภายในห้องโดยสารรถคันนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ผสมผสานการตกแต่งภายในโดยโทนสีดำค่ะ พร้อมวัสดุตกแต่งสีเงินรวมไปถึงวัสดุตกแต่งแผงประตูนะคะ และภายในตัวนี้นะคะ เป็นระบบ central lock ค่ะนี่ค่ะ มีเครื่องเล่น CD วิทยุแล้วก็ MP3 นะคะ แอร์เป็นระบบ manual ค่ะ นี่คือห้องผู้โดยสารค่ะ สามารถไปเที่ยวไหนแบบครอบครัวได้อย่างสบายนะคะ มีแท่นวางแก้วให้ด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมด้านหลังกันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือห้องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางบรรจุของได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทางเรามีล้ออะไหล่มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์แม่แรง แล้วก็พวกอุปกรณ์อะไหล่นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันเลยค่ะ เครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบ 3 สูบนะคะ ขนาด 1.2 ลิตรค่ะ รถของเราไม่เคยโดนกับสีเปลี่ยนเล่นนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็น็อตไม่เคยแกะเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะท่านผู้ชมกับการรีวิวของออย รถคันนี้สามารถออกได้ทุกอาชีพจริงๆค่ะ เพียงจอง 1,000 บาท ถ้าท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อมาที่ออยเพชรยนต์นะคะ เบอร์ 0647571505 นะคะ ID Line AOY NOEY11 นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ออยด้วยนะคะ